Welcome to พี
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะพวกคุณวงค่ะ
พิม Channel สวัสดีครับทุกคน เพลงนี้เป็นเพลงที่เอาจริงผมอะรอมานาน
บอก
เพลงของอัศนีนั่นเองชื่อเพลงว่าพัทยาซิตี้นะคืออัศนีเนี่ยผมเคยฟังเพลงเขามาละคือได้เคยได้ยินชื่อ
ใช่
แล้วก็ตอนหลังก็มาอยู่กับ
อ่ะ
ดี เอ็น วาย ก็คืออยู่กับแทนทำนั่นเอง ซึ่งก็เลยได้ฟังเพลงบ่อยเลยทีนี้ แล้วก็ผมชอบฟัง
ใช่
flow น้องเขาฟัง rhyme เขาแล้วผมก็พยายามหาเพลงน้องเขาฟังนะไม่มีเพลงเดี่ยวเลยเพลงเดี่ยวน้อยมาก
อ๋ออ๋อใช่
ก็เลยแบบทักไปหาน้องว่า เฮ้ยทำเพลงเดี่ยวแบบตัวเองเต็มๆหน่อยดิ อยากฟังแบบยาวๆแบบ rhyme ของอัศนีแบบยาวๆอะไรเงี้ยน้องเลยจัดมาให้เลยนี่พัทยาซิตี้นะครับผม
อืม
ไม่พูดเยอะแล้วกันเดี๋ยวไปฟังเลยว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวไป recap กันนะทุกคน ไป
ครับไปเลยค่ะ
นี่ไก่เจมไก่เจม
ชอบนะแบบว่าฝนฝนตกแล้วก็แบบนั่งถ่าย เอ็ม วี ดูชิลดีดูไม่ร้อนดิ
อ่า เช็ค
เนี่ย
และพัทยาซิตี้นั่นแหละบันเกิดกูอยากรู้ชีวิตกู real ไม่ real แนะนำให้มึงไป search ดูกู ATSNEE กูสายฟ้าระเบิดกรุงแล้วมาดิวะกูรออยู่ในหมาตัวไหนจะเสิร์ฟกูกูวางแผนจะเปิดมุมกูเน้น
อืม สาฟ้าระเบิดกรุง
stack แอคแทร็กกูกลายเป็นดาวซัลโวจนคนเขา
ฟังมันเพลินอะรามเขา
clap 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 และกูขอไอ้แป๊บนะแอะแอะแอะอยู่สูงกว่ากูแค่นิดเดียวทำไมต้องแอกแอกแอกกูพก
เห็นไหม
ชอบตรงเมื่อกี้
rhyme ที่เหมือนปืนอยู่ในกระเป๋า backpack you what you gonna do หรือว่า you act like that กูมีของชำร่วยไว้ให้คือเอาส้นตีนไว้แดกและกูจะยอมเป็นเบี้ยให้มึงเป็นขุนไล่แบบหมัดฮุกก็ว่าวแดกกูว่ามึงควรไปวัดตาหน้าตาไม่เข้าแบบกูเตะแม่งไปไกลลับตา
อืม
น้ำลายแม่งเน่าแบบกูอยากจะเตะให้เบ้าแตกกูเด็กหนึ่งเก้าเก้าแปดข้องควยไรมึงทักมากูถ่ายเอ็ม
หนึ่งเก้าเก้าแปด
วีที่พัทยาไม่เชื่อมึงดูที่ background ดิ
เออ
ตอนนี้พวกกูเดินเป็น moonwalk อยู่กับสกายเจมึงโดนกู click clack pow นี่
อ่า
ตากูเยอะเหมือนกับสนูปด็อกเมื่อก่อนกูเล่นกีตาร์แต่ว่าเดี๋ยวนี้กูร้องเพลงกูเป็น
อ่า
rapper พวกกู perform ทั้งที่แฮงเชียพูริโอกับ ดี เอ็น วาย รวมกันเป็นแก๊งสเตอร์ และกูจะพาแก๊งสเตอร์กูขึ้นเป็นแชมเปี้ยนสัตว์ชีวิตกู
และกูเคยบอกไปแล้ว
boring เว้ยกูใช้ชีวิตกลางคืนมานอนอีกทีก็ morning พวกมึงยังไม่สนิทก็ไม่จำเป็นต้อง
อืม
calling มึงเตรียมตัวและเตรียมใจมึงเตรียมหัวไว้รอกลิ้งและกูเคยบอกไปแล้วไอ้สัตว์ชีวิตกู
ชุนเวนชุนเวน
boring เว้ยกูใช้ชีวิตกลางคืนมานอนอีกทีก็
โฟเขาดีนะ
morning พวกมึงยังไม่สนิทก็ไม่จำเป็นต้อง
ใช่โฟรามนะ
calling มึงเตรียมตัวและเตรียมใจมึงเตรียมหัวไว้รอกลิ้งเลย และกู smoke ก่อนจะโชว์อ่ะอ่าก่อนกูจะ
เลย
dope และใช้ flow โลจังหวะให้ slow อ่ะวันที่กู broke และ alone กู rap จนคนข้างบ้านเขาถามเป็นเหี้ยอะไรมึงต้องตะโกน กูตอบไปมันเป็นสไตล์ครับปล่อยไปตาม step พออีกไม่นานกูก็ต้องตายแล้วเลยอยากจะถามผู้นำเป็นเหี้ยอะไรทำไมถึงควายนักใช้เงิน
เออ อืม
อืมแวะหน่อยแวะหน่อย
ภาษีพวกกูไปซื้อรถถังมาสู้กับวายและนอกเรื่องไปมากและไม่สัตว์มา
<laughs> แวะหน่อย
อ๋อ
เข้าเรื่อง หนึ่งปีที่กูยังวนใน underground กูพยายามจะฝึกฝนจะส่งตัวเองให้เท่าเพื่อนเว้ย ให้เพลงกูติด top hit ยาวคำที่หน้าอกกูยังสัมผัสถึง heartbeat อ่ะ
อ่า
ก็แน่นอนหัวใจกูไม่ใช่พลาสติก ทุกอุปสรรคกูผ่านมาได้จนตอนนี้กูเป็น master กูทำแผลด้วยพลาสเตอร์เพื่อให้ทุกอย่างมันดูเรียบง่ายแล้วก็ดูบอกไปแล้วไอ้สัตว์
กูเคย
ชีวิตกู boring เว้ยกูใช้ชีวิตกลางคืนมานอนอีกทีก็
อ่า
morning พวกมึงยังไม่สนิทก็ไม่จำเป็นต้อง
นี่มานอนเช้า อ่า
calling มึงเตรียมตัวและเตรียมใจมึงเตรียมหัวไว้รอกลิ้งและกูเคยบอกไปแล้วไอ้สัตว์ชีวิตกู boring เว้ยกูใช้ชีวิตกลางคืนมานอนอีกทีก็ morning พวกมึงยังไม่สนิทก็ไม่จำเป็นต้อง calling มึงเตรียมตัวและเตรียมใจมึงเตรียมหัวไว้รอกลิ้งเลย
ชอบเขามาเลยอย่างเงี้ย
ชอบเพลงอ่ะบอกเลย
มันจงทำก็ทำนี่ เอออ๋อ
อืมอืม
อ๋อแบบ
เดือดเดือด
มึงหยุดได้แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> ต่อยต่อย โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะเพลงนี้ป่ะไปฟังความเห็นเราใน recap นะคะตามมาค่ะ